อะไรลูกที่ทำทำงานอยู่ ว้าว ไก่ย่าง
น่าก
กินิจัง
น อืม น่าจะเค็มเกินไปแล้วเนี่ย
แล้วข้างบนนี่คืออะไร
ไม่เค็มไม่เค็มข้างในมันเป็นเกลือ
ฮะข้างข้างข้างบนนี่คืออะไร
ข้างบนคือสุกแล้ว นี่คือยังไม่สุก เรามาแวะลำตะคองทานข้าวกันนะทุกคน
เอาใส่ดิ
อร่อยมาก
เอาดูบรรยากาศรอบข้างนะคะ
ๆ
นี่หลานหลานหลานชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรไม่รู้
เอา
มาไอ้
บรรยากาศ
ข้างล่างข้างล่างนี่
ลำตะคองร้านอาหารที่เรามากินประจำเราต้องแวะที่นี่ตลอดนะ เดินทางกลับบุรีรัมย์ต้องแวะตลอดเลย แล้วต้องกินร้านนี้ร้านเดียวด้วยนะทุกคน นี่ร้านนี้ ร้านนี้ด้วยจ้า
เหมือนกันหมดเลยนี่มันตัวใหญ่นะ
ไหนไกด์นำเที่ยว จะจะนำเที่ยวที่ไหนคะวันนี้
นำเที่ยวที่
ฉันถ่ายรูปเสื้อเธอไม่ได้นะ เสื้อเธอมีโลโก้อยู่ ฉันถ่ายได้แต่หน้าเธออย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
มันเป็นลิขสิทธิ์ค่ะ มันมันจะเอาโลโก้เข้าไม่ค่อยได้ค่ะ
ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่ใช่โลโก้
ฉันถ่ายได้แต่หน้าเธอ
ไปมันใกล้เช้า
ถ่ายอย่างอื่นเถอะ เพราะเราไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ลำตะคองไง ไปเราไปทานข้าวกันเถอะ เราไปเตรียมตัวทานข้าวกันเถอะ
รถแบบครีเอทีฟไม่มีชื่อบริษัท รถแบบครีเอทีฟเพิ่งซื้อมาใหม่ไม่มีป้ายบริษัท
เด็ดเลย
โดนแขนมันนะแขนมัน
เอิร์ธเอิร์ธ
มามามา
อย่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแข็งเนาะเด็ดไป
ลูกมากินเหรอกินเปล่าๆเนี่ยนะ มันจะขี้แตกกลางถนนมันของขี้อันนี้สำหรับขี้ระบาย